จังหวัดเพชรบุรีมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รอให้ทุกท่านเดินทางมาสัมผัส ทริปนี้ฝนและน้องจ๊ะจะพาทุกท่านท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืน ชม ชิม ฟิน In เพชรบุรี เริ่มต้นเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดการเดินทาง 2 วัน 1 คืน กันที่ศาลหลักเมืองเพชรบุรี ตั้งอยู่ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นอาคารทรงไทยก่ออิฐถือปูน มีลักษณะบางอย่างเป็นแบบจีน ภายในศาลมีกุฏิเล็กๆ ประดิษฐานเทวรูปปูนปั้น ทรงเครื่องราชาภรณ์ ศิลปะอยุธยา สถานที่ต่อมาเป็นโบราณสถานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดเพชรบุรี นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี หรือที่เรียกกันว่าเขาวังค่ะ พระราชวังเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 โดยนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีได้โดยการเดินขึ้น หรือโดยสารรถรางไฟฟ้าก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะเลือกนั่งรถรางไฟฟ้าเพื่อความสะดวก พระราชวังนั้นตั้งอย่างโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูง มีสิ่งก่อสร้างมากมาย ทั้งพระที่นั่ง พระตำหนัก วัด และกลุ่มอาคารต่างๆ โดยมีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบไทยและตะวันตก จุดที่มองเห็นโดดเด่นจากยอดเขา เช่น พระธาตุจอมเพชร ศาลาแดง และกลุ่มพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ สถานที่ต่อมาคือ วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ และโบราณคดี มีโบราณสถานที่สำคัญคือ พระปรางค์ห้ายอดสีขาว มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และอยู่คู่เมืองเพชรมาอย่างยาวนาน ภายในพระวิหารหลวง มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุ มื้อกลางวันเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวสองวา ร้านดั้งเดิมเจ้าดัง ทางร้านมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู หมูตุ๋น ไก่ตุ๋น เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อคือก๋วยเตี๋ยวหมูสะดุ้ง และยังมีลูกชิ้นหมูปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยมาก มาแล้วต้องลองค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ร้านโอทึงไนกี่นะครับ
โอทึงนี้
คือ
มาจากคำว่าอะไรคะ
เตรียมมาจากเมืองจีนพูดน้ำตาลตำรวจไม่เป็นน้ำตาลเคี่ยวสมัยก่อนแกมาจากเมืองจีนน่ะแกเรียกเอาตำรวจมาเคี่ยวเป็นสีดำแกพูดเอา
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลข้นไม่เป็นแกเป็นคนจีนแกเลยบอกว่า โอทึงโอทึงคือน้ำตาลดำ
แล้วจุดเด่นนะคะที่ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนะคะจะได้มา
ครับผม
เจอรสชาติที่มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตาลโตนดนะครับเราใช้เกรดเอครับจะหอมกับที่อื่นเยอะครับวัตถุดิบของเราใช้อย่างดีหมดครับผม
หาดเจ้าสำราญเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมาแต่สมัยโบราณ เป็นชายหาดที่น่ามาพักผ่อนแห่งหนึ่ง มีบรรยากาศที่เงียบสงบ อากาศเย็นสบาย มีสัตว์ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ทั้งปูเสฉวน หอย แมงกะพรุน สามารถลงเล่นน้ำได้ ในบริเวณใกล้เคียงมีหมู่บ้านชาวประมง ชายหาดแห่งนี้ทรายถูกพัดถมขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ จึงมีทรายที่ละเอียดมากในส่วนของต้นหาด ที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลมากและมีความสวยงามมากแห่งหนึ่ง
จ้าคะ
ค่ะพี่
วันนี้เราก็ได้ไปทั้งชมวัง
ค่ะ
ไหว้พระแล้วก็ได้ไปทานของอร่อยๆที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ยังได้ไปชม
อืม
ชายหาดที่สวยงามของจังหวัดเพชรบุรีกันด้วยนะคะ
ค่ะพี่ แต่เอ๊ะหนูว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไหมคะพี่ฝน
ค่ะธรรมชาติสีเขียวๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยแน่ๆแสดงว่าพี่ฝนเนี่ยจะต้องมีสถานที่แนะนำหนูแน่ๆเลย
รู้ใจมากๆเลยแหละค่ะและที่สุดท้ายนะคะที่พี่จะพาน้องจ๊ะมาในวันนี้นะคะก็คือวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์หรือว่าเขานางนอนนั่นเองค่ะ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะพี่ฝน
แต่วันนี้น้องจ๊ะวอร์มร่างกายมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เต็มที่มากเลยค่ะพร้อมมากๆเลย
เพราะเราจะต้องเดินขึ้นเขานะ
ได้เลย
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
และสถานที่สุดท้ายของวันนี้ เราสองคนจะพาทุกท่านไปตามรอยวรรณคดีสังทอง สถานที่แห่งนี้ยังเป็น Unseen New Series ของเมืองไทย ลักษณะโดยทั่วไปของพื้นที่เป็นเทือกเขาหินปูน มีลักษณะทางภูมิทัศน์ที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ จุดแรกที่เรามากันคือศาลเจ้าแม่นางพันธุรัตน์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวทั่วไป จุดมุ่งหมายต่อไปคือจุดไฮไลท์ที่ช่องกระจกนางพันธุรัตน์
ว้าวพี่ฝนสถานที่ตรงเนี้ยค่ะสวยมากๆเลยตรงนี้มีจุดเรียกไหมคะพี่
จุดนี้นะคะถือเป็นจุดที่สำคัญแห่งหนึ่งของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเรียกว่าช่องกระจกนางพันธุรัตน์ค่ะตามตำนานนะคะก็เล่าว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่นางพันธุรัตน์เนี่ยเอาไว้ส่องกระจกนะคะเพื่อตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยของตัวเองก่อนจะไปพบพระสังนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีร่องรอยของความเป็นยักษ์หรือมีร่องรอยของคราบเลือดที่เพิ่งออกไปล่าสัตว์ป่ากินหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะสถานที่แต่ละสถานที่นะคะก็จะมีประวัติศาสตร์แล้วก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฝนมากๆเลยนะคะที่นำจ้าได้มาทัวร์ในวันนี้พี่ฝนคะตอนนี้ได้เวลาแล้วพี่ฝนมีสถานที่พักที่แนะนำจ๊ะบ้างไหมคะที่อยู่ใกล้ๆสถานที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องจ๊ะเนี่ยไปพักที่วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2ค่ะเพราะว่าพี่ก็สอนอยู่ที่นี่ด้วยนะคะสอนในสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะนอกจากเราจะเปิดสอนในสาขาวิชาการท่องเที่ยวแล้วนะคะเราก็ยังมีสาขาวิชาการโรงแรมนะคะเราก็จะมีสถานที่เนี่ยการจำลองโรงแรมอะค่ะไว้ให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงด้วย
อืมค่ะ ค่ะ อืมดีเลย
ที่พักของเรานะคะก็มีคุณภาพมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีความปลอดภัยที่สำคัญราคาไม่แพงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวนอุทยานเขานางมันทุรัตน์ด้วยค่ะ
ค่ะ ดีเลยนะคะเรามีสถานที่สวยๆนะคะเอาไว้ชมและยังมีสถานที่พักที่ได้มาตรฐานอีกอย่างงั้นเราเดินทางไปกันเลยไหมคะพี่ฝน
ค่ะดีเลยค่ะไปกันเลยนะคะ
ค่ะ
เช้าวันที่2เรามีนักเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2เดินทางไปด้วยกันกับเรา เรากำลังจะเดินทางไปกันที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรตั้งอยู่ภายในบริเวณค่ายพระราม6ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และที่นี่ถือเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เพราะมีทั้งส่วนของพิพิธภัณฑ์นิทรรศการ และห้องเรียนธรรมชาติของจริงให้ได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จัดสร้างแต่ละโซนด้วยสีประจำวันพระราชสมภพ และนำเสนอเนื้อหาพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านพลังงาน การรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย พร้อมกันนี้ได้ออกแบบให้ทั้ง 4 โซนมีความกลมกลืนสอดคล้องระหว่างกัน และมีความสง่างาม
นะคะชื่อเกตค่ะคันธรัตน์เลิศพงษ์ไทยเนาะก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมนะคะขออนุญาตวันนี้ดูแลในเรื่องของกิจกรรมผ้ามัดย้อมก่อนอื่นเลยแน่นอนเราต้องมีสีที่นี่เรามีทั้งหมด4สีก็คือบอกไปแล้วสีของกงกลางสีที่2นะคะก็คืออันนี้เห็นไปแล้วก็คือของหูกวางนะคะก็จะมีตัวอย่างนี้คือใบหูกวางเป็นขนาดเล็กๆเราก็จะเอาใบพวกนี้ค่ะมาทำให้เป็นชิ้นเล็กลงแล้วก็มาต้มนะคะในปริมาณที่1 ต่อ 1ส่วนต่อไปก็คืออันนี้ค่ะขมิ้น ได้ทั้งแบบสดนะคะก็คือเอาไปตำใส่ผ้าขาวบางแล้วก็เอาไปต้มอันนี้เลยมาจากอันนี้ค่ะ แก่นฝางนะคะฉะนั้น
ตอนนี้ตั้งใจฟังมาก
มาทั้งจากใบมาทั้งจากแก่นมาทั้งจากเปลือกนั่นเองเนาะที่พี่ฝนถืออยู่นี่ก็คือฝางไม้ฝางเราจะใช้เฉพาะแก่นตรงนี้นั่นเองนะคะแต่แก่นที่นำมาใช้ได้จะต้องมีอายุ10 ปีขึ้นไปถึงจะให้สีนั่นเอง ทีนี้วันนี้เป็นการย้อมแบบร้อนเตาตั้งอยู่ทางนู้นเลยค่ะทั้ง4หม้อรอเราไปย้อมอยู่แล้วแต่ก่อนที่จะไปย้อมเราจะต้องทำลายผ้าก่อนทริคง่ายๆส่วนที่ถูกมัดคือส่วนที่ถูกให้ทำเป็นลายมันจะเกิดลายสีขาวๆถูกไหมคะฉะนั้นตรงที่มัดจะต้องแน่น
ค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะได้ผลิตภัณฑ์กันทุกคนเลยยังไงนะคะจะรบกวนพี่อะค่ะฝากสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ที่นี่นะคะอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเรามีกิจกรรมผ้ามัดย้อมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงนะคะเป็นต้นไปถึง 17 นาฬิกานะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะมาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราค่ะ
แล้วเรายังได้ผลิตภัณฑ์ที่มี ชิ้นเดียวในโลก
ในโลกใช่ค่ะรวมไปถึงทำให้เราสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะจุดต่อไปที่เราจะไปที่ไหนกันคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของสวนป่าชายเลนทุนกระหม่อมนะคะ เป็นในส่วนป่าชายเลนที่เราทำการฟื้นฟูขึ้นมาก็คือเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของอุทยาน
อืม อ๋อเป็นจุดเริ่มต้นแล้วตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเชิงนิเวศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เป็นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอยู่แล้วในเรื่องของการพายเรือคายักหรือว่าการศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าป่าที่นี่มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นป่าที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เลย 100% นะคะ
อืม
เพราะว่าป่าที่นี่เนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นแรกที่ลงไปในดินก็คือเป็นการปลูกด้วยคน
อ๋อแล้ววันนี้กิจกรรม่ที่เราจะไปนอกจากเดินป่าแล้วก็ยังมีปลูกป่าชายเลนด้วยใช่ไหม
ใช ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการปลูกป่าด้วย หลังจากเดินเสร็จแล้วพอไปศึกษาเสร็จแล้วเราก็จะไปช่วยกันปลูกป่านะคะ
ทางนู้นทางนู้นเลยค่ะ
ซึ่งโซลาร์เซลล์ตัวนี้เราผลิตแล้วก็ on grid ส่งเข้ากับตัวตึกในห้องประชุมที่เรา ดูวิดีทัศน์เมื่อกี้อ่ะช่วงกลางวันเนี่ยจะไฟส่วนหนึ่งจากโซลาร์เซลล์
อา
ประมาณ 30% ค่ะ แล้วก็จะใช้2ระบบคู่กัน ปลูกฝักแบบนี้แหละ แต่ว่าเราจะสังเกตว่ามันจะมีใบก็คือส่วนตัวนี้ค่ะ พอมันแก่เนี่ยตัวนี้จะ
ป่าชายเลนทูลกระหม่อม ป่าชายเลนในเขตพื้นที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ตั้งอยู่ปากคลองบางตาน้อยและปากคลองบางตาใหญ่ มีสภาพป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มีพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น และเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นานาชนิด
ธรรมชาติ เพราะว่ามาจากธรรมชาติไงธรรมชาติสร้างใช่
ธรรมชาติสร้างเอง 100% เลยไหม
มันขับออกมาจากลำต้น
แล้วกี่ใบถึงจะได้พริกเกลือทัน
เฮ้ยรู้แล้วว่าถ้าเข้าป่าแล้วหลงอะ
ก็กินเกลือ
กินเกลือได้
อันนี้เนี่ยมันจะอยู่บนต้นพ่อต้นแม่นะครับ ใช้ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ 4 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ ข้อต่อไปเนี่ย ถ้าที่เราเพาะนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยของต้นนี้จะอยู่ประมาณ 3 เดือนก่อนแล้วถึงจะออกใบคู่แรกนะครับ คู่ต่อไปก็ทีละเดือนนะครับ หรือ 2 เดือน นะครับ ใช่ครับอ่ะมาดูอุปกรณ์นะครับ เราจะมีเสียมกับรองเท้าให้นะครับ รองเท้าอันนี้ นะครับ เป็นรองเท้าบูทกันน้ำนะครับ แต่ถ้าเข้าแล้วเข้าเลยนะครับ
น้ำ
เป็นรองเท้าบูทกันน้ำออกนะคะ
กันน้ำออก
นะครับ ระดับน้ำเดี๋ยวที่เราไปวันนี้นะครับ ก็ประมาณเข่าพี่ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าส่วนไหนของน้อง แต่เข่าพี่
ตอนแรกฟังก็กันน้ำ
เลยเข่าเลยค่ะ
ออก
เลยครับเลยครับโอเคนะครับ
กันน้ำออกนะคะ
ตอนไปนะครับ เราจะได้รับไปเป็นคู่แบบนี้นะครับ ขากลับเอากลับให้ครบคู่ด้วยอย่าเอากลับข้างเดียวนะครับ
กลับมาหนึ่งข้าง
เพราะว่าใครที่เอากลับมาไม่ครบคู่เราจะแช่งนะคะ
มีค่าปรับไหมคะ
ไม่มีครับ
เราไม่เน้นเงินเราเน้นแช่งเอาค่ะ
เราแช่ง
ใช่
เอาออกมา
ตามน้องไป ลงไปแล้วก็ท่าฟรีสไตล์เลยลูก
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
นี่แหละน้อยสุดแล้ว
นี่แหละครับน้อยสุดครับ
เพราะว่าโทรให้หาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าให้หาจุดน้ำน้อยสุดเนี่ยเดินล้อไปทางริมฝั่งนี้ได้ไหม
ไหวไหมครับไหวไหม
และชายหาดแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะคะโอ้โหนะคะถือว่ามาวันนี้เนี่ยเป็นชายหาดส่วนตัวได้เลยนะคะที่นี่เงียบสงบแล้วก็มีความสะอาดมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับ คนที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวบริเวณชายหาดนะคะที่ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะแถมในโครงการแห่งนี้นะคะนอกจากเราจะได้เรียนรู้นะคะในศูนย์เรียนรู้พลังงานและสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะเรายังได้ไปสัมผัส ป่าที่เปรียบเสมือนห้องเรียนเสมือนจริงนะคะเมื่อกี้ที่เราได้ไปทำกิจกรรมมานั่นก็คือการปลูกป่าชายเลนการเดินภายในป่าชายเลนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะที่นี่นะคะก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะที่ใหม่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ปลูกป่าชายเลนกันแล้วเนาะกลางวันเนี้ยค่ะพี่ฝนพาหนูมาทานร้านอาหารครัวเนี่ยค่ะชื่อครัวร้านอะไรคะ
อ๋อร้านนี้ก็คือครัวปีกไม้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นว่าจำนวนสมาชิกของเราเยอะกว่าเมื่อวานเนาะน้องจ้าเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ก็พาพี่สาวของพี่มาด้วยอีกคนนึงแล้วก็เด็กนักเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะแล้วก็พี่สาวของพี่คนนี้ก็แนะนำร้านนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเนาะเราก็มาฝากท้องกันนะคะ มื้อกลางวันที่ร้านครัวปีกไม้นะคะ จะเห็นว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยค่ะร่มรื่นน่านั่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็จำนวนลูกค้าในร้านเนี่ยค่ะเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ อาหารเนี่ยค่ะหน้าตาแบบดูดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูขึ้นชื่อของร้านนะคะ ได้แก่ผัดไทยค่ะ
อ๋อวันนี้หนูก็สั่งมาด้วยนะคะผัดไทยเดี๋ยวจะลองเพราะว่าเห็นพี่เปิ้ลนะบอกว่าผัดไทยร้านนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาก็มีชื่อเสียงด้วยใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
นี่ไง ใช่อยากลองอยากลอง
หน้าตาน่าทานมาก
ค่ะแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มอีกหลายเมนูเนาะราคาก็ไม่แพงอย่างน้ำลำไยนี้15 บาท ค่ะ
ร้านเขาก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ออกจากอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรก็ประมาณ ไม่เกิน10 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้วเพลินนิดเดียวเอง
หนูว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเดินทางประมาณ5 นาทีด้วยซ้ำไปเนาะพี่เร็วมากๆเลยนะคะใกล้อุทยานแล้วร้านก็ดูสะอาดเนาะพี่
สะอาด
ค่ะ หิวแล้วอ่ะพี่ทานกันเลยดีกว่านะคะ
เอาลุยกันเลยไหมคะ
ค่ะลุยกันเลยดีกว่าเด็กๆเลยลุยเลยลูก
เด็กๆลุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมตอนบ่ายนี้ก็มีความน่าสนใจนะคะ แอบได้ยินมาเราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้คะครูฝน
ตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์ศิลปาชีพพิเศษป่านสอนนารายณ์ค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็อยู่ที่ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะดินแดนแห่งนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินของพระราชานะคะ เป็นความภูมิใจของเราชาวเพชรบุรีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วอาชีพนี้นะคะก็เป็นอาชีพพระราชทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะพี่เปิ้ล
ค่ะได้ยินว่าวันนี้กิจกรรมมีการสาธิตการทำผลิต่ภัณฑ์จากป่านสอนนารายณ์ด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ซึ่ง ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ว่าค่ะ ป่านศรนารายณ์หุบกระพง อาชีพพระราชทานสร้างชื่อเสียงหัตถกรรมไทย ของกลุ่มสตรีศิลปาชีพพิเศษป่านศรนารายณ์สหกรณ์หุบกระพง แหล่งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จักสานจากป่านศรนารายณ์ ฝีมือประณีตงานหัตถกรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นจากพืชในท้องถิ่นที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมาก มาเป็นวัตถุดิบประดิษฐ์เป็นสินค้าหัตถกรรมต่างๆ เช่น กระเป๋า หมวก รองเท้า ตะกร้า ผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ยก็คือมาทำมาจากป่านสอนนารายณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจหรือเป็นสินค้าเด่นๆของที่นี่บ้างคะ
สินค้าเด่นๆก็จะมีหมวกนะคะ หมวกกระเป๋า
อ๋อกระเป๋านี้ใช่ไหมคะ
นี่กระเป๋า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะหนูไม่มีแรง หนูหมดแรงแล้วพี่
จับหมดแรงดีแล้วคนนี้
หมดแล้วผัดไทยที่กินมาเมื่อกี้ สวยสวยงาม